Honda Civic Fd ครับ ติดตั้งเก็บวัด Defi สอง สี่ แปด เอส ที เซตหกตัวนะฮะ อะแดปเตอร์น้ำพร้อมด้วยเข็มขัดอย่างดีมีให้ทุกคันนะฮะ เก็บสายด้วยกระดูกงูทุกจุดนะ ท่อลมซิลิโคน พร้อมด้วยสามทางทองเหลืองเหมือนเดิมมีให้ทุกคันนะฮะ ไม่ได้ใช้ท่อลมสายสามทางพลาสติกแถมมาในกล่องนะฮะ นี่ครับห้องเครื่อง ลงๆแบบนี้ทุกคันนะฮะ สายลิงก์เส้นเดียว แบบเดียวของแท้นะครับ มีให้ทุกชุดครับ สามตัว สี่ตัว ห้าตัว หกตัว มีให้หมดนะฮะ สอง สี่ แปด เอส ที หน้ามืดสนิทนะครับ ไม่ใช่หน้าใสนะฮะ ติดตั้งใน Civic Fd ขึ้นครบๆเลย คันนี้เจ้าของรถนะ เลือกสีไฟตอนกลางคืนนะครับ เป็นสีชมพูนี่ ตั้งได้นะครับ กลางวันสีหนึ่งกลางคืนสีหนึ่งนะฮะ ปรับความสว่างได้เหมือนเดิม รีโมทสามปุ่มครับ แบบเดียวของแท้ ขึ้นครบๆเลยครับ คันนี้ติดตั้งนอกสถานที่นะครับ แถวบางใหญ่นนทบุรีนะฮะ จบไปคันครับ นัสอะไหล่ซิ่งจัดให้ ขอบคุณมากครับ